แซ่บเลย
แซ่บบ่
แซ่บเลย
อร่อยไหม
อร่อย ข้าวสวยต้มปลาก็อร่อยตัว ได้หุงข้าวสวยไว้มื้อเช้า
ข้าวสวยต้มปลา
อันนี้ตุ๋นไข่เด้อ ตุ๋นไข่ก็แซ่บอยู่เด้
กินแล้วต้มปลาบ่กินละ
เออ มันหอมพริกน้อย
กินเถอะ กินข้าวแล้ว
ตุ๋นไข่มันหอมพริกน้อย บ่ข้าวสวยให้เจ้า บ่ บ่มักเด้ จ้ะ อากาศมันเลย มันร้อน
เติมหัวใจฮะ
เอาแต่ช้อนลาวนี่ ไปเอาช้อนไทยก็ได้ ไปกินได้เบิด
เขาจะดูหนึ่งคน
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับยายเด้อ ต้มปลาค้าว
ครับ แม่เลย
เอา ไม่ไปเอาไปเด้อ
ไม่หลับเลย ไม่หลับ
ไม่หลับเหรอ อ๋อ ไม่หลับ นั่นก็กางให้ทั้งนั้น หัวมันตักออกไปเลย มีฮากผักชีด้วยนี่ ว่ามันฮากอีหยัง รากผักชีจีน แซ่บว่ะ แซ่บเยอะ กินข้าวกับต้มปลา ซดน้ำเลย เดี๋ยวซดน้ำไม่ยัง คนแก่ๆ เจ้าของแห้งๆ หลาย ซดน้ำแน่จ้ะ ซดน้ำด้วย กินแต่ของแห้งมื้อใดอะ เอาพริกผงใส่อีกบ่เฒ่า
เผ็ดแล้ว
พอแล้วเด้ ไปตำพริกน้อยใส่ได้นี่ ตำพริกถึกใส่
เผ็ดเลย
ต้นแซ่บ ตำพอเป๊ะๆ เด้ ยายตำพริกพอเป๊ะๆ ใส่ ตำลูกน้อยใส่เลยเผ็ด บ่มีแข้วยำดอกข่า บ่มีหัวอ่อนดอก ข่ายามนี้บ่มีหัวอ่อนดอก
บ่ออกมาหรอก
ยามแล้งแล้ว บ่ถอดเสื้อกันหนาวเลยตัวยาย หนาวยามมื้อเช้า มาเด้อ มาเด้อ มันข้าวสวยกับต้มปลาแซ่บตัว ยายมันกินเหนียว ยายกินจ้า เอาลูกโดดกัน ว้าว
นี่หมอผู้โบราณมาอีก
เดี๋ยว ขึ้นจะค้ำกัน ไปเอาให้ แล้ว อ้าว บ่อึดตุ่ม หากผักชีกิน บ่เป็นหากอีหยังเลย รากผักชีกิน ใส่เบิดซุ่มมันเลย สดลงไป อ๋อ ใส่ขาก้านเนี่ย หากผักชีกินซื่อๆ ดอก บ่มีหยัง สมก็มี เอาของจานกัน กินข้าวสวย โอ้ แดดออกมาแล้ว
ข้าวกินกระดูกมัน
ฮะ
ปลาค้าวกินกระดูกมันนั่นเนาะ
แม่ไม่ได้กินเด้อ แม่ไม่ได้เด้อ ได้กินลูกมันก็กินเพียง ลูกก็ไม่ได้กินตัว จะกินแต่ลูกมันก็ยังดี
เยอะๆ เอ๊ะ มันขอเบิ่งแล้ว สวัสดีคนดู 29 คน
สวัสดีค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำยายเด้อ ต้มปลาค้าวน้อย ตาว่าได้กินแต่ลูกมัน แม่ไม่ได้กิน แม่หาบ่ได้ ได้แต่ลูกมันมากิน ได้ส้มบักขามย่างอร่อยเลย แล้วก็หอมมัน กินเบิดนี่ตักมาให้แล้วน่ะ มีคนกินของเขาเลย มันเบิดเลย ไปล้างถ้วยไว้ กินอิ่มเลย หือ กินเร็วแท้ กินให้มันหมด ก็จะอิ่มคือกัน โอ้ ไปกินเบิดเลย แซ่บ กินหอมก่อน กินใบหอมก่อน ตักอีกเนาะ พอแล้วเนาะ พอแล้ว อิ่มแล้ว กินฮ้อนๆ ก็แซ่บเลย ตาก็อิ่ม ยายก็อิ่มเรียบร้อย
กินหยังต่อเลย
กินน้ำต่อ
หวาน มันของหวานปะ
ขนมอยู่หันมาให้แน่ ขนมปัง
โอเค
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน อยู่เทิงกระซ่านั่นล่ะ อยู่บนกระซ่านั่นแหละ ขอกินน้ำก่อน <laughs> ก็เอาเดี๋ยว ขอกินน้ำก็เด้อ เดี๋ยวขอกินก่อน อาจจะแค้น
เดี๋ยว เอา หวาน หวาน นี่
ในช่องมีเหรอ เออ
โอ้
เอาเขาใส่ล่างทอดนี่เนี่ย เอาไปใส่ไว้นี่ละ เจ้ากินน้ำเขาบ่ ได้กินละช่องเด้อนี่เด้อ ซื้อละช่องไว้ถ้วยหนึ่งมื้อเช้า ไม่หนึ่งถุง เอาไว้ไปไว้ให้หมา เก็บให้หมา เออ แม่ตาล้างช้อนให้แล้ว เออ เออ กินหวาน กินข้าวแล้วกินหวานต้องเยี่ยม เยี่ยมแล้ว กินข้าวสวยมันเป็นจาน กินข้าวสวยหมดเป็นจาน แซ่บอยู่ ต้มปลาฮ้อนๆ กินข้าว ข้าวแล้วก็กินหวานลอดช่อง ซื้อไว้แต่มื้อเช้า โอ้ เราอย่าลืมเลย เอาถ้วยมาแบ่งไปเฒ่า สิกินถ้วยเดียวกันเป็นเงียนกิน ถ้วยแบ่งเอาไป ถ้วยอยู่ เดี๋ยวจะแบ่งให้ ไม่ต้องกินนำกันหรอก ต้องแบ่งให้ ก้างปลาไปให้หมาให้แมว ไปไว้ให้หมาไว้ให้แมว ก้างปลา เอาถ้วยมาจะแบ่งให้ ล้างไว้มาแล้วก่อน ล้างเรียบร้อย โอ้ แมลงวัน มา จะแบ่งให้ตาก่อน ไม่ต้องกินด้วยกันหรอก แบ่งคนละครึ่ง เอาตาเอาไป เดี๋ยวยายจะกิน มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแล้วกินหวานต่อ หวานพอดีเลย มาเด้อ มาเด้อ หวานพอดี หวานพอดี ไม่หวานเยอะ มา มา มา
แบบว่า
หวานพอดี
สวัสดีคุณปูชุพร สวัสดีคุณมอโต้
สวัสดีค่ะ ยายกินข้าวอิ่มแล้ว ยายกินหวานต่อ
คุณปูชุพร บ้านดูสะอาด ก็อยู่ค่ะ
มองเห็นเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ้านสะอาดด้วยเหรอ บ้านคนแก่ก็มีแล้ว บ้านคนแก่
กินเยอะ
โอ้ กินข้าวเบิดเป็นจานเลยอะ กินเยอะอยู่กับต้มปลา นี่กินหวาน อิ่มแล้ว ตาเอาคันนี้ยายยกขวดกินเลยเดี๋ยวน้ำ <laughs> ยกขวดกินเลยไม่ต้องใช้ยากเลย อ้าวอิ่มแล้ว เรียบร้อยแล้วกินเที่ยง
ยัง
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่ก็กับข้าว
อืม
เอาขนมปังมาเบิ่ง ขนมปังจะชิ้นหน่อย
อ๋อ
ว่ากินขนมปังต่อสักชิ้นก็เด้อ ไม่กินหลาย ขนมปังต้องอมไว้ <laughs> มันคือของกระฟองนี่ ขนมปังต้องอมไว้ ขนมปังใส่ สับปะรดตัวนี้ใส่สับปะรดตัวนี้ แซ่บตัว เปรี้ยวๆหวานๆ อันนี้ข้าข้อได้เลย ลวด
เอาจิ้มเลย
เออ ปากคอคนไหนตัวนี้ ลวด ลวดเล็กๆต้องแกะมือกัน
ลงเนี่ยไส้สับปะรดบ่
ขนมปังไส้สับปะรด นี่มันจะเปรี้ยวๆแล้วก็หวานๆไม่กินเยอะ ได้อมไว้ยังแก่
มันไม่เขียวอ่ะ
มันไม่ใส่ยำ อมไว้เดี๋ยวก็แก่เอง
<laughs> อม
เจ๊แล้ว แบบเปรี้ยวหวานหวานสมๆ
กินข้าวเราไปใส่
เปรี้ยวหวานหวาน
ข้าวเราไปใส่
เขาเรานั่งพักผ่อนจะไปล้างถ้วยไว้เรียบร้อยก่อน เราต้องล้างถ้วยไว้ก่อน ทำเองกินเองล้างเอง ได้ไว้ถ้วยล้างให้ ยายจะล้างเองกินเอง เรียบร้อย เอาอีกหนึ่งชิ้น
กินอีกเยอะๆเนาะ
หนึ่งชิ้นก็พอแล้ว โอ้มันเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็หวานพร้อม
อืม
กินแล้วเรียบร้อย
ด้วยเดือนจีน
โอ้ลมบ่นี่ อากาศลม
ลมแรงแหละ
ได้เลยเสียแขนยาว
เป็นได้ปลาไว้บ่
ตรงนี้เพื่อไปหาอะไรแล้วมันหนาวลงมาแล้วป่า ไม่มีแล้ว
เจอดูแรงเกิน
มาดูแล้ว อิ่มเรียบร้อยไปหาร้านสวยตรงนี้ เขาสวยหุงไว้ตั้งแต่เช้านี่ตอนเย็นเดี๋ยวจะไปกินอีก ตอนเย็นก็จะไว้กินอีก เอาไปล้างไว้ก่อน
ล่มเสยละ
ลมแล้ว ลมวีดวีด ออกมาในบ้านหนาวพร้อมแล้วลม
อ๋อ อิ่มแล้วก็จะลงบ่ เดี๋ยวค่อยลง
อิ่มแล้ว ข้าวเหนียวเยอะบ่ เบิ่งข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็เหลือเยอะ อุ้ย กินไม่หมด ข้าวเจ้าก็มี ข้าวเหนียวก็มี ตอนเย็นก็จะอุ่นเอา อุ่นข้าวเหนียวเยอะแยะ ข้าวเจ้าก็เยอะแยะ หมูไว้จะกินตอนเย็น แล้วตอนเย็น เอายายจะลงแล้วเด้อ ขอบคุณทุกๆ คนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งยาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย